อะฮัม เฮ้ย เอาวะ Follow my friend เฮ้ย มาละ อ่าฮะ อะเตเฮ้ แม่งภาษาจีน ไอ้เหี้ย โอ้ย กูจะอ่านออกไหมนี่ อ่าฮะ อ่าฮะ อุ้ย อ่าฮะ ใครก็ได้แปลให้ที อ่าฮะ หายังไงอะ <laughs> มาเป็นผีเลย เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี โอ้ย มุมมองมันคุมยาก ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย กระดาษ โอ้โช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 อ๋อโอ้โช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 อ๋อ ไอ้เหี้ยอ่านไม่ออก แล้วทำไมมันต้องมีเลือดวะ ฮะ ไอ้เหี้ย มาเป็นผีหลอกเลย อ่าฮะ ติด อุ้ย เฮ้ย น่ากลัว ไอ้เหี้ยทำเป็นผีได้ไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ตุ๊กตา อุ้ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันหลอนเกิน อ่ะฮะ โอ้ชงชงชง อ่าฮะ ทำไงอ่ะ เป็น โอ้ เหมือนกูอ่านออกไง ไอ้เหี้ยไม่มีแปลไทยเหรอ เกมมันเล่นยังไงอ่ะ อะไรอะ อ่า ไอ้เหี้ยเลขเบอร์โทรใครก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ ไม่มีแปลไทยเหรอ กูอ่านภาษาจีนไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย เอ้ยหีแม่มึงเอ้ย ห้าขวดามึง เออ ใครก็ได้บอกกูที ให้ทำยังไง อ่าฮะ ทำยังไงอ่ะ เออ แล้วเราเก็บอะไรได้ เฮ้ยกดได้ปะ กดไม่ได้ อืม แล้วไข่แม่งเปื้อนเหม็นวะไอ้เหี้ยเหม็นแตกไอ้เหี้ย มาเป็นเกมผี ที่นี่ไม่ใช่เกม Free Fire ที่นี่เป็น ผี Free Fire เอ่อ ใครก็ได้ช่วยใบ้ให้กูที กูอ่านภาษาจีนไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวแคปไว้ก่อน อ่ะฮะ ลุกมองหา มองหาเพื่อน friend for your friend เอ้ยอังกฤษน่ะกูอ่านพอพออ่านออกอยู่นะเอ้ยเอ้ยอันนี้หรือเปล่า อ๋อ มันให้แก้ puzzle ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ มันให้แก้ puzzle อ่าฮะ ศูนย์ ศูนย์สองสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งอะไรนะ อ่านใหม่ ศูนย์สองสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง โอเค ศูนย์ อ่าเดี๋ยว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 ศูนย์สองสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่ง อ่าได้แหละ ได้แล้วอันที่สอง แล้วก็ ศูนย์สองสี่ สองสี่แปด อ่า มันจะมี puzzle ใช่ไหม ไอ้เหี้ยถ้าจำไม่ผิด เอาภาพทั้งสองภาพไปใส่รวมกันปะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าแก้ puzzle เฮ้ย อ่ะฮะ ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกัน อุ้ย อุ้ย ฮะ What the fuck เราโดนขัง แล้วทำไมโดนขังวะเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยมิน มินใครมา อุ้ย อุ้ย โคตรน่ากลัว ออกไปไม่ได้ด้วย อ๋อ นี่ไง ลิ้นชัก ลิ้นชัก เอ่อ โคตร ไอ้เหี้ยทำไมมันรู้สึกเขาทำมาน่ากลัว อ่าฮะ เอ่อ อะไรนะ รหัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์สอง เอ่อ อะไรนะ จำไม่ได้ เออ ไม่ใช่ เอ้ย รหัสอะไรวะ มึงรหัสอะไร ศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แคปไว้อ่ะ ดู อันนี้มันดูได้ไหม อ่า รหัสอะไรวะ จำไม่ได้ เออ รหัสอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใหม่กัน เดี๋ยวมา เพิ่งไปไอ้นี่มา มึงจะหลอนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ก็แค่เกม ทำมาเกมผี กูไม่น่ากลัวหรอก ศูนย์สอง อ่ะอ่ะ กดผิด กดผิด ศูนย์สอง สี่สอง สี่แปด ไม่ใช่ อะไรนะ ถ้าเป็น ไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยนี่ไง สองแปดเก้า สามหกห้า สามหกหกห้า อ่าฮะ อุ้ย รูปใคร เปื้อนเลือด เฮ้ย ทำไมมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วก็ มีอะไรบ้างไหมนะ ปะ มี ไม่ใช่สิ อืม มีแค่นี้เหรอ puzzle มีอะไร แล้วมันไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะอะไรวะ อุ้ย ไอ้เหี้ย puzzle กูว่าแล้ว อ่าฮะ คือมันต้องเปิดไปนี่หว่า อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูกดมาตั้งนานไอ้สัตว์ เฮ้ย นี่แม่มึงเอ้ย แล้วใครแม่งเป็นเมนไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยกูหาเป็นชั่วโมง What the fuck ช่วยเฉียงเฉียงช่วยเฉียงเครื่องผ่าตัดมี ฮะ อะไรวะ กูต้องแก้ puzzle เหรอ อือฮึอืม เดี๋ยวนะ รหัสคือเก้าหกสี่เจ็ดแปดสามอือฮึ ทีนี้ดูได้หรือยัง ทำยังไงวะ ใส่ยี่สิบแกลลอน อืม กูแก้ puzzle เอ๊ะมีแค่นี้จริงดิ เขาก็ทำมาดีอยู่นะ มันไม่มีคำใบ้เลยเหรอ ทำไมต้องเป็นคนจีนวะ อุ๊ย Follow my friend อุ้ย ไอ้สัส ไอ้เหี้ย แล้วแม่งปิดประตูกูด้วย โอเค จ้าเอ๋เอ่อ อ่านไม่ออก แคปไว้แล้วกัน เอาไว้แปลใน Google ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์นะ ไอ้เหี้ย แต่กูไม่รู้เลย ศูนย์หกสี่ห้า โอเค ศูนย์หกสี่ห้า โอเค อ่าฮะ อุ้ย จบแล้วจ้า เรื่องอะไรก็ไม่รู้กูภาษาจีน ล้วนๆนะฮะ ขอบคุณ อ่า คนที่สร้างแมปด้วยนะครับ เป็นเกมที่ดีมาก แอบหลอนอยู่ แต่แต่มันแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะทุกคน
I stand as a guardian against chaos.
ไอ้เหี้ย
Yet, I can't unsee the fire burning.
ไอ้เหี้ย แมปดีๆจริง แบบมึงโคตรหลอนนะเออ ดีดีดีกดไลค์เลย อ่า อืม อืม ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วฮะ map Free Fire นะฮะ ไอ้เหี้ยเขาทำเกมแบบมาโคตรหลอนฮะสำหรับวันนี้ก็พบกันไปก่อน bye bye see you again tomorrow รักนะทุกคนจุ๊บมั่ว